ยายโชคมาอีกแล้ว <laughs> ยายโชคมาอีกแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น หนีกันหมดหนีกันหมด ไปตรงโน้นไปหาหลานตรงโน้น คิดว่าหลานอยู่ตรงโน้น มองไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> อ่ะนั่ง นั่งลูก นั่งลงพี่โชคนั่ง ยายโชคนั่งนั่งนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงดีๆเลี้ยงหลานดีๆนั่งลง นั่งลงครับนั่งลงอ่ะยายโชคนั่ง นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงเลี้ยงหลานดีๆนะ <coughs> กลางวันหลานกลัวหนูอะลูกหลานก็เห็นหนู <laughs> อยู่หน้าประตูหลานยังวิ่งหนีอะฮะหนูก็ชอบเอาน้ำลายไปดันดันดันตัวหลานอะ เนี่ยพี่นิดเขาบอกว่าให้เอา แปรงฟันเออบ้วนน้ำยาเออนั่งนั่งนั่งด้วยกันอุ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมาก นั่งกับหลาน เก่งมากๆบอกให้นั่งก็นั่ง <laughs> รู้ไหมหลานวิ่งหนีเราอ่ะฮะ เห็นไหมที่หลานวิ่งหนีอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าหลานบอกว่า ยายโชคอ่ะชอบเอาน้ำลายเอาจมูกดันดัน และทำให้เปียกเหม็น เออแหมพอพูดหน่อยไปละลุกละ แม่ชอบพูดความจริงเออไปดีกว่าไปไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะมองตามมีมองตามด้วยนะ มีมองตามด้วยนะ มีมองตามมองตาม <laughs> มองตาม ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วลูก หนู ยายโชคไปแล้วลูกอุ้ย อึ๊บ